ที่เสียงอาจจะมีปัญหานะครับรอบนี้จึงเป็นรอบที่2นะครับที่เราจะสื่อสารกันใน EP ที่ 3 รายการ wevo พบประชาชนครับ หวังว่าครั้งนี้เสียงจะชัดแจ๋วนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เราได้ทดสอบระบบไปแล้วก่อนหน้านั้นซึ่งพบว่าปัญหามี ในทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังแก้ปัญหาอยู่นะครับ ครั้งนี้เรามาแบบสบายๆนะครับ สื่อสารกันแบบกันเองนะครับพบกันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนแบบมิตรสหายนะครับ แบบคนเข้าใจหัวอกกันนะครับ ฉะนั้นก็คงจะไม่ตั้งใจจะมา ใช้ภาษาใช้วาจา ประทุษวาทกับใครนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมตั้งใจ นะครับมาสื่อสารในเรื่องของเหตุการณ์เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับตั้งใจจะพูดถึงเรื่องของการรัฐประหารที่เกิดขึ้นในเมียนมา และจะตั้งใจจะพูดถึงเรื่องของหัวอกของคนไทยที่เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคนเมียนมาในขณะนี้นะครับในฐานะของ จะบอกว่า เป็นรุ่นพี่จะบอกว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ก่อนจะบอกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในควันหลงของการรัฐประหารก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำใดที่เหมาะสมนะครับดังนั้น วันนี้นะครับก็คงจะพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็อย่างสบายๆนะครับคงไม่เป็นทางการอะไรมากนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เนื้อหาสาระเองก็ยังเข้มข้นแล้วก็ สื่อสารอย่าง มีเนื้อหาที่ตรงไปตรงมานะครับเอาล่ะนะครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนะครับพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์บริเวณ สถานทูตเมียนมาก่อนนะครับและก็จะขอเกริ่นสักเล็กน้อยว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรและทำไมจึงเป็นเหตุจูงใจให้วีวอลันเทียร่วมกับกลุ่มพันธมิตรต่างๆรวมถึงแม้กระทั่งการ์ดอดีตการ์ดรวมถึง ประชาชนเข้าร่วมในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในบริเวณสถานเอกอัครราชทูต เมียนมาประจำประเทศไทยถนนสาทรเหนือนะครับ ฉะนั้น วันนี้ขอเวลาสั้นๆครับ ไม่เกิน 15-20 นาทีนะครับ ในเรื่องของการชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องลำดับเหตุการณ์ให้ฟังก่อนว่าเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั้นนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ว่า มีการรัฐประหารในช่วงเช้ามืดของวันที่ 1 ในกรุงเมียนมานะครับในประเทศเมียนมานะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเป็นการลุกแก่อำนาจของคณะนายทหารชุดหนึ่งซึ่งกุมอำนาจและ สืบทอดอำนาจมาอย่างยาวนานนะครับพม่ามีการรัฐประหารเพียงไม่กี่ครั้งที่สำเร็จนะครับ ครั้งล่าสุดนี้ถือว่าเป็นครั้งที่3นะครับ เมื่อเทียบกับประเทศไทยแล้ว10กว่าครั้งนะครับผมไม่นับตัวเลขแล้วกันนะครับว่ากี่ครั้งเอาเป็นว่าเรา10กว่าครั้งเขาครั้งที่3นะครับ แต่การปกครองของพม่านั้น ยาวนานครับในการรัฐประหารแต่ละครั้งและรอบนี้ไม่รู้ว่าจะยาวนานอีกแค่ไหนนะครับซึ่งตามคำพูดของนายทหาร คนดังของเมียนมาหรือผู้นำทางการทหารของพม่าบอกว่าขอเวลาอีกไม่นานนะครับคุ้นๆไหมครับขอเวลาอีกไม่นานนี้เหมือนมีรุ่นพี่ที่แถวนี้เลยนะครับ ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราไม่เคยจะไว้ใจหรือเชื่อใจของ คนที่เคยเรียกว่าตัวเองว่าชายชาติทหารนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ไม่ว่าใครก็คงจะไม่ไว้ใจว่าทหารจะปกครองประเทศอีกนานแค่ไหนแล้วจะมาเพื่อการสืบทอดอำนาจอีกสักกี่ปีนะครับรอบนี้จุดประสงค์ของการรัฐประหารของเมียนมา ไม่ใช่อะไรอื่นใดเลยครับเพื่อต้องการที่จะลดทอนอำนาจของนักการเมืองลงไป เพื่อเป็นการขยายอำนาจของการทหารของตัวเองขึ้นมา เพียงเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนคนไทยเข้าใจดีด้วยนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของเมียนมานั้น ให้พื้นที่สส ของ พรรคทหาร ถึง 25% นะครับ นี่คือกลไกทางรัฐธรรมนูญที่เขาเขียนไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ อุตส่าห์ว่าเขียนไว้แล้วว่าให้พื้นที่ทางการทหารมีที่นั่งในสภา 25% นะครับยังแพ้เสียงโหวตจากประชาชน ที่พอที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อแพ้เสียงโหวตของประชาชน มีสสตัวแทน จากพรรคของคุณองซานซูจี นะครับเข้ามานั่งในสภามากขึ้น จนเป็นที่นั่งที่มากพอที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับทำให้รัฐบาลจึงเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นสิ่งจำเป็น ก็พยายามจะชงเข้าไปนะครับโดยเฉพาะการลดอำนาจทางการทหาร นะครับและการเพิ่มบทบาทของภาคส่วนของประชาชน สุดท้ายแล้วทหารเล็งเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะสำเร็จได้ นะครับจึง มีการขู่ว่าจะรัฐประหารและก็รัฐประหารจริงๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นข้อเท็จจริงนะครับ พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ย การที่ประชาชนออกมาเรียกร้องและไม่ยอมรับการรัฐประหารก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของประชาชนโดยเฉพาะประชาชนชาวเมียนมาเองนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับการรัฐประหารเกิดขึ้นที่ใดนั้นประชาชนมีสิทธิชอบธรรมมากนะครับในการออกมาต่อต้านนะครับฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันจดจำและก็สำนึกไว้เลยนะครับว่าการรัฐประหารนี่คือการปล้นบ้านปล้นเมืองนะครับคือการกระทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงนะครับ โทษถึงประหารชีวิตนะครับฉะนั้นเรามีสิทธิ์ต่อต้านเรามีสิทธิ์ปกป้องกันตัวเองเรามีสิทธิ์ปกป้องอธิปไตยและอำนาจของประชาชนนะครับฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ พึงสังวรไว้เลยนะครับว่าการรัฐประหารเป็นสิ่งที่เลวร้ายเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของตนเองโดยชอบธรรมด้วยนะครับ พม่ารัฐประหารสำเร็จหรือไม่ต้องรอดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าต้องอย่างน้อย24ชั่วโมง อย่างมากก็ 3-4 วันนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จต้องดูกันไปขนาดนั้นนะครับตอนนี้ชาวพม่าหลายคนก็เลยต้องออกมาต่อต้านคุณหมอหลายโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นกรุงย่างกุ้งหรือว่าหลายๆเมืองของพม่านะครับตอนนี้ก็มีการออกมาประท้วงโดยอารยะขัดขืนนะครับยุติการปฏิบัติหน้าที่ให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งรับใช้เผด็จการทหารพม่านะครับมีการชู3นิ้วนะครับสัญลักษณ์ที่ต่อต้านเผด็จการคล้ายๆของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็มีการ หน่วยงานของรัฐหลายๆหน่วยงานนะครับก็ถอดชุดเครื่องแบบทางการ เครื่องแบบราชการของเขาอะฮะออกแล้วก็กรองทิ้งไว้เป็น เกะกะเลยนะฮะว่า ปฏิเสธเลยกับอำนาจของรัฐนะครับนั่นก็เป็นการอารยะขัดขืนอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งสามารถทำได้นะครับ เอาละนะครับเมื่อเป็นเหตุการณ์อย่างนี้นะครับผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ไม่เห็นชอบแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารมาโดยตลอดตั้งแต่ของไทยนะครับจนมาถึงเห็นเพื่อนบ้านโดนอย่างเงี้ยนะครับเราปฏิเสธยากว่าเรา ปฏิเสธยากเลยนะครับว่าเราไม่ได้รับผลกระทบนะครับผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเป็นชาติเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับเมียนมามากๆเนี่ยได้รับผลกระทบ ลำดับต้นๆเลยนะครับในเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านรายอื่นๆนะครับอันดับแรกก็คือการที่อาจจะมีการ ใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นในเมียนมานะครับฉะนั้นแรงงานชาวพม่าหรือความเดือดร้อนของพม่าก็คงจะกระทบจากไทยในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนของคนไทยที่ต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศเมียนมา การเดินทางข้ามชายแดนลักลอบหรือการทะลักของแรงงานที่หนีภัยหรือ การที่ เขาเรียกว่าระบบเศรษฐกิจล่มเนี่ยจากการคว่ำบาตรของนานาประเทศเนี่ยก็อาจจะทะลักมาที่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับฉะนั้นเราปฏิเสธยากนะครับว่าในเรื่องของผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆนะครับที่จะได้รับผลกระทบนะครับประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับในภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับถูกมองจากสายตาของต่างชาติแน่นอนว่า อาเซียนของเรานั้นนิยมการทำรัฐประหารประเทศเหล่านี้ล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของเผด็จการทหารในหลายๆประเทศนะครับฉะนั้นเราก็พร้อมที่จะต้องรับผลกระทบนั้นหรือไม่มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมครับฉะนั้นเราต้องพูดชัดเจนว่าเราไม่ยอมรับอำนาจของคณะรัฐประหารในเมียนมาเรารับรองสิทธิเสรีภาพให้กับชาวเมียนมาและเราต้องเป็นกำลังใจและร่วมกันต่อสู้ให้ชาวเมียนมาได้รับอิสรภาพเสรีภาพและประชาธิปไตยโดยเร็วนะครับนั่นเป็นเรื่องที่คนไทยควรจะช่วยกันนะครับ มีคำคำหนึ่งซึ่งเขาบอกว่า ในกฎบัตรประชาชาตินั้นในเรื่องสิทธิมนุษยชนนั้นไม่ว่าจะเป็นที่หนแห่งใดในโลกนี้เมื่อมีมนุษย์คนใดก็ตามแต่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนมนุษย์ทุกคนก็ถือว่าเรายังไม่มีสิทธิมนุษยชนเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเราต้องออกมาเรียกร้องช่วยกันนะครับ ผมขอลำดับเหตุการณ์เมื่อวันที่1กุมภาพันธ์หลังจากที่มีเหตุการณ์ การประกาศยึดอำนาจแล้วนะครับในฐานะ wevo เองก็เริ่มประกาศ เตรียมแถลงการไม่รับรองการรัฐประหาร3ข้อนะครับ1เรียกร้องให้รัฐบาลทหารพม่าที่ยึดอำนาจนั้นนะครับยุติการกระทำดังกล่าวโดยเร็วที่สุด 2. คืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนชาวเมียนมาโดยเร็วที่สุดและ 3. ยกเลิกหรือปลดปล่อย การคุมขังนักโทษทางการเมืองโดยเร็วที่สุดนะครับนั่นคือสิ่งที่3ข้อซึ่งทางวีวอลันเทียเรียกร้องและได้มีการนัดหมายไปแถลงการบริเวณหน้าสถานเอกอัครราชทูตกรุงเมียนมาประจำประเทศไทยบริเวณถนนสาทรนะครับ 8:30 น.นะครับทางเพจวีวอลันเทียเนี่ยได้มีการ เปิดเผยข้อมูลนะครับการรัฐประหารรวมถึงการประกาศนัดหมาย พบกัน ที่หน้าสถานเอกอัครราชทูต เวลา 15:30 น.นะครับ พอถึงเวลา 15:32 น.นะครับกลุ่ม V Volunteer เนี่ยได้เดินทางไปถึงนะครับโดยมีรถเครื่องกระจายเสียง1คันนะครับและมีพี่น้องประชาชนซึ่งไปรออยู่ต้อนรับอยู่แล้วโดยเฉพาะชาวเมียนมาเนี่ยจำนวนหนึ่งนับได้ประมาณหลายสิบคนนะครับมีพี่น้องสื่อมวลชนไปรออยู่ในจุดนั้นแล้วนะครับตามเวลาที่เรานัดหมายนะครับ เวลา 15:47 น.นะครับกลุ่ม V Volunteer นะครับได้ประกาศแถลงการนะครับเนื้อหา3ข้อเป็น3ภาษานะครับมีภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาพม่าหรือภาษาเมียนมานะครับโดยการแถลงเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนั้นนะครับแถลงโดยโฆษกประจำ wevo นะครับและการแถลงเป็นภาษาเมียนมานั้นแถลงโดยตัวแทนของกลุ่มเมียนมาที่อยู่บริเวณด้านหน้าสถานเอกอัครราชทูตแห่งนั้นนะครับฉะนั้น3ภาษานั้นได้สื่อสารทางผ่านทางสื่อมวลชนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาทางผมเองนะครับได้ประกาศผ่านไมโครโฟนของ V Volunteer นะครับซึ่งเป็นรถกระจายเสียงของเรานะครับเมื่อเวลา 15:50 น.ว่า ขณะนี้นะครับได้มีการยุติการชุมนุมหรือยุติการประกาศแถลงการของ V Volunteer เรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับในระยะเวลาก่อนกำหนดการด้วยซ้ำไปเราตั้งใจว่าเราจะมาใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับแต่พอเอาเข้าจริงเราใช้เวลาแค่15นาทีนะครับอาจจะมีการปราศัยเล็กน้อยโดยกลุ่มคณะราษฎรตัวแทนของคณะราษฎรนะครับก็คือกลุ่มของเพนกวินและลุงนะครับได้มากล่าวนะครับปราศัยเล็กน้อยก่อนที่จะยุติไปแล้วก็เดินทางกลับทันทีส่วนตัวผมเองก็ได้มีการประกาศยุตินะครับและมีการขอให้พี่น้องได้เดินทางกลับแต่ในขณะนั้นเองมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มาขอความร่วมมือว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้ยุติการปราศัยณเวลานั้นเลยเนื่องจากว่าครบเวลา30นาทีแล้วซึ่งเราก็แจ้งว่าจริงๆแล้ว V Volunteer นั้นจบภารกิจของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราจึงขอบอกว่าณเวลานี้เราจะกลับแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถกลับได้เนื่องจากว่าไมโครโฟนและก็เครื่องกระจายเสียงนี้ที่เรามีนั้นทางกลุ่มของแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยขออนุญาตใช้ก่อนแล้วก็ขอหยิบยืมใช้ซึ่งเราเองก็บอกว่าเรายินดีให้ใช้แล้วเราก็ไม่สามารถทิ้งพวกเขาได้ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ผมขอยืนหยัดกับพวกเขานะครับถ้าใครจำได้เสียงที่ผมประกาศนั้นผมประกาศชัดเจนว่าหากจะผิดหากจะดำเนินคดีผมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมสามารถแจ้งข้อกล่าวหาผมได้ในเรื่องของการใช้เครื่องขยายเสียงในเรื่องของการใช้ พื้นที่สาธารณะบาๆก็ว่าไปนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันชาวเมียนมาซึ่งเขาอยากจะสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนของเขาสื่อสารถึงรัฐบาลเผด็จการพม่านั้นเขาควรจะมีสิทธิเสรีภาพเขาควรจะได้รับรองสิทธินั้นโดยชอบและนี่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่ เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจนะครับหรือเข้าใจยากเลยนะครับเราน่าจะเข้าใจหัวอกเขานะครับฉะนั้นผมจึงต่อรองนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาขอเวลาถึงเวลา 18 นาฬิกาหรือไม่เกิน 1 ทุ่มได้ไหมหรือไม่เกิน 19 นาฬิกาได้หรือไม่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่รับข้อเสนอนั้นแล้วก็เดินกลับไปทางด้านทิศของ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับฉะนั้นในเวลา 16:10 น.เนี่ยชาวเมียนมาก็ยังมีการ จับไมโครโฟนปราศัยโดยเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยนะครับเราให้เขาใช้เครื่องขยายเสียงอย่างเดียวนะครับและผมเองก็กำลังปรึกษาหารือกับทีมงานแล้วก็ทีม ผู้นำของกลุ่ม V Volunteer ว่าเราจะเอาอย่างไรกันต่อดีเราจะทิ้งพวกเขาได้อย่างไรเราจะทิ้งพวกเขาเลยหรือไม่หรือเราจะยุติการชุมนุมอย่างไรนะครับจนกระทั่ง ที่ปรึกษาหารือเห็นว่าเราจะต้องอยู่กับพวกเขาและจะต้องช่วยเหลือพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารน้ำดื่มการจราจรนะครับผมเห็นรถยนต์ของกลุ่มกาดมวลชนผมเห็นรถ เครื่องเสียงหลายๆคนที่นำมาผมเห็นพี่ๆน้องๆกลุ่มกาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นกาดภาคีกลุ่มกาดอาชีวะกลุ่มกาดพิราบขาวกลุ่มเมเฮมต่างๆนะครับซึ่งเข้าพื้นที่นะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลเรื่องการจราจรช่วยกันดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับเพื่อให้ความสงบนั้นเกิดขึ้นไม่ให้เกิดความ วุ่นวายนะครับและเราเห็นจำนวนพี่น้องของชาวเมียนมาทยอยมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับจากหลัก10เป็นหลักร้อยจากหลักร้อยตอนนี้หลายร้อยคนนะครับเราเห็นว่าเหตุการณ์นี้อาจจะนำไปสู่ การวุ่นวายได้เราจึงไปคุยกับแกนนำให้โดยอาสาตัวเองเป็นกลางนะครับเพื่อสื่อสารกับพี่น้องชาวเมียนมาว่าเราขอเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วให้ถึงเพียง 18 นาฬิกานะครับการที่จะขอไปถึง 19 นาฬิกานั้นคงเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าเราเกรงว่ามันจะมืดค่ำและจะได้รับผลกระทบมากขึ้นนะครับ ซึ่งแกนนำของเขาแล้วก็ทีมงานของเขานั้นก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ ในขณะที่ผมกำลังสื่อสารอยู่นั้นในเวลาประมาณ 16:30 น.นะครับตำรวจก็ได้นำแนวขอฝอนะครับมานะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดจึงไม่มีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นผู้ใหญ่ในบชน.นั่นเองเดินมาหาผมที่แนวของขอฝอผมก็เดินเข้าไปหาเขาที่แนวของขอฝอนะครับในตำรวจท่านนั้นก็ชี้หน้าผมแล้วก็บอกว่าหมดเวลาแล้ว พี่ไม่ฟังอะไรทางนั้นเขาพูดคำนี้มาผมก็เลยบอกว่าผมขอเวลาถึง6 โมงไม่เกินทุ่มผมจะเคลียร์ให้ ขอให้ชาวพม่าหรือเมียนมานั้นได้ใช้เสรีภาพของเขาเพียงเสี้ยวชั่วโมงนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนเขามีเรื่องสำคัญที่จะสื่อสารไปถึงบ้านเกิดเขานะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เข้าใจและไม่สนใจสั่งขอฝอไล่จับและไล่ทุบเราทันทีนะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผมและผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นเห็นกับตานะครับจึงเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นทันทีนะครับชุดจับกุม ชุดโล่ชุดกระบองเข้าห้ำหั่นประชาชนมีการฉุดกระชากลากถูพวกเราเข้าไปในแนวของขอฝอมีการจับล็อก มีการกดและมีการควบคุมตัวทันทีแต่ ต้องเข้าใจครับว่า เมื่อไม่มีเหตุผลจากเจ้าหน้าที่รัฐมาอธิบายกับเรา และไม่ให้โอกาสเราในการเจรจา ความโกรธแค้นความไม่พอใจของประชาชนในพื้นที่นั้นย่อมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับอยู่ๆคุณไล่จับเลยโดยที่เรายังไม่ ได้รู้เรื่องแล้วเราก็บอกแล้วว่าเราไม่เกี่ยวแล้วนะตอนนี้คือเวลาที่พี่น้องประชาชนจำนวนมากเขาต้องการสื่อสารถึงบ้านเกิดเมืองนอนเขาเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลยนะครับผมไม่ได้ปราศัยโจมตีรัฐบาลเลยแม้แต่ประโยคเดียว นะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไล่ตีเราและเมื่อเกิดเหตุการณ์ลักษณะนั้น ผมตัดสินใจทันทีว่าเราจะต้องช่วยกันผลักดันหรือถ่วงล้างเวลาให้ได้นานที่สุดเพื่อที่จะให้ชุดปฏิบัติภารกิจของเราชุดหนึ่งซึ่งเราเตรียมพร้อมไว้ก็คือในกรณีฉุกเฉินคือชุดที่ค่อยไป ผลักดันพี่น้องประชาชนออกนอกพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อลดการถูกจับกุมและลดความบาดเจ็บลดการปะทะกับเจ้าหน้าที่นะครับเราจึงใช้ พี่น้องประชาชนกาดหลายๆกลุ่มช่วยกันนะครับ ผลักดันขอร้องตะโกนรวมถึงฉุดกระชากลากถูพวกเดียวกันเองเนี่ยออกจากแนวให้ไวที่สุด อีกชุดหนึ่งก็ช่วยกันผลักดันเจ้าหน้าที่ไว้ถ่วงล้างไว้เพื่อให้ชุดที่เหลือนั้นหลบหนีออกไป นะครับนั่นคือจุดที่เราต้องการไม่ให้เกิดการปะทะนะครับไม่ใช่ต้องการให้เกิดการปะทะ เราต้องการไม่ให้เกิดการปะทะเนื่องจากว่าถ้าคนอยู่เยอะคนยังสู้ต่อ แน่นอนครับความวุ่นวายและความรุนแรงจะเกิดขึ้นอย่าง ห้ามปรามหรือว่ายากแก่การควบคุมนะครับฉะนั้นผมมีความตั้งใจดีและบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับให้สถานการณ์จบลงโดยเร็วที่สุดนะครับ เราก็พยายามผลักดันพี่น้องออกไปทาง สี่แยกซึ่งอยู่เหนือไปทาง ซอยสาทร12นะครับเราก็พยายามผลักดันไปนะครับจนกระทั่งเหตุการณ์สงบลงในเวลา 17:30 น.ช่วงจะไปถึง 18:30 น.ทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายลงเนื่องจากว่าเราเคลียร์พี่น้องประชาชนออกนอกพื้นที่แล้วแนวที่ลังตำรวจขอฝอไว้หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้นั้นก็ค่อยๆสลายตัวไปเมื่อพี่น้องประชาชนกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจและต้องการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขา ไม่เข้าใจเหตุผลที่ตำรวจต้องทำขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องจะเห็นภาพอินโฟกราฟิกที่อยู่ด้านข้างผมนี้เพื่อใช้ในการสื่อสารให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับเราพยายามสื่อสารออกมาด้วยพยานหลักฐานที่เรามีเราพยายามสื่อสารด้วยข้อเท็จจริงเราไม่ต้องการให้มันเกิดการบิดเบือนโดยเจ้าหน้าที่รัฐเองนะครับเจ้าหน้าที่รัฐบอกว่าเรามีระเบิดเจ้าหน้าที่รัฐบอกว่าเรามีการใช้กำลังก่อนความเป็นจริงแล้วทุกอย่างนั้นล้วนมาจากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ความรุนแรงก่อนนะครับโดยที่ไม่ฟังเหตุผลของเราไม่ดูพฤติกรรมของเราว่าเราไม่ได้ต้องการมาปั่นป่วนอะไรทั้งสิ้นเรามีการแบ่งเส้นทางการจราจรประชาชนมีการใช้สัญจรได้ปกติคนปิดถนนนั่นก็คือตำรวจนั่นเองคนอำนวยความสะดวกก็เป็นตำรวจนั่นเองฉะนั้นตำรวจในช่วงแรกก็ยังอำนวยความสะดวกได้ดีสุดท้ายแล้วพอขอฝอมาหรือควบคุมฝูงชนมาคุณเล่นปิดถนนทั้งทุกเลนเลยโดยที่ตำรวจเป็นคนปิดเองเราไม่ได้เป็นคนปิดถนนนะครับ สุดท้ายแล้วการใช้กระบองการใช้ความรุนแรงก็มาจากเจ้าหน้าที่รัฐก่อนไม่ได้มาจากผู้ชุมนุม นะครับและการจับกุมก็เกิดการจับกุมจากการที่เราพยายามผลักดันตำรวจไม่ให้เข้าไปจับกุมประชาชน ฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่ถูกจับกุมนั้นก็ล้วนแต่เป็นคนที่อยู่แนวหน้าคือคนที่ผลักดันตำรวจไว้ดันตำรวจไว้เพื่อรั้งให้พี่น้องประชาชนได้หลบหนีเพื่อรั้งให้ประชาชนพี่น้องได้หลบออกจากพื้นที่ก่อนไม่ให้มันปะทะกับตำรวจเราก็เพื่อปกป้องตำรวจนั่นเองนะครับไม่ได้มีเหตุผลอะไรก่อนมากกว่านี้เลยแต่ตำรวจไม่ฟังพอเข้าถึงประชิดตัวเราเขาก็ใช้กระบองฟาดเราลากเราเข้าไปในแนวของเขานะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหตุผลนะครับทำไมถึงไม่คุยกันทำไมถึงไม่ เข้าใจความต้องการของเราว่าเราต้องการแค่เท่านี้นะครับ ถ้า wevo หรือว่ากลุ่มอื่นๆต้องการจัดการชุมนุมเรามีพื้นที่จัดการชุมนุมเยอะแยะแล้วจะเตรียมพร้อมไปดีกว่านี้มากๆแต่นี่เราไม่ต้องการให้มันเกิดภาพลักษณะนั้นเราจึงไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้น รอบหน้าถ้าจะจัดถ้าท่านจะทำอย่างนี้กับเราผมไม่รู้ว่า ความรุนแรงมันจะควบคุมได้อย่างไรถ้าเจ้าหน้าที่รัฐยังทำอย่างนี้อีกนะครับผมไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยเข้าใจว่าเราคือศัตรู เมื่อมุมมองของรัฐมองว่าประชาชนคือศัตรูเขาจะห้ามหันเราด้วยทุกวิถีทางที่เขามี นะครับแล้วท่านลองคิดดูสิครับว่า ถ้าประชาชนเหลืออด ถ้าคนที่ถูกกระทำย่ำยีเหลืออดเนี่ย เขาจะตอบโต้กับรัฐด้วยวิธีการใด นะครับผมไม่อยากคิดภาพนั้น และผมไม่อยากให้เกิดด้วยนะครับผมอยากจะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาถึงพี่น้องประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐว่า ถ้าเราจงใจให้เกิดการชุมนุมเราจะแจ้งท่านแต่โดยดีและประชาสัมพันธ์โดยชัดเจนตรงไปตรงมา แต่ถ้ามีวัตถุประสงค์เพียงแค่การแถลงการแล้วกลับ เราก็กลับนี่คือสิ่งที่เป็นมาเป็นไปโดยตลอดของ We Volunteer ไม่เคยมีอะไรที่เราทำนอกเหนือจากที่เราประกาศไป นะครับฉะนั้นขอร้องนะครับว่าอย่าเข้าใจผิดและอย่ามีการนำไปการสื่อสารอย่างผิดๆเหมือนที่หลายๆคนพยายามเข้าใจและทำความ ปั่นป่วนสร้างความเข้าใจผิดในหมู่พี่น้องประชาชนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนไว้นะครับฉะนั้น 18:30 น.ทุกอย่างเรียบร้อย ทุกคนก็อยู่ในความสงบผมก็เข้าควบคุมสถานการณ์ที่สน.ยานนาวาที่มีการนำตัวผู้ต้องหาทั้ง3คนไป คุมขังไว้สอบปากคำกันทั้งคืนไม่ให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนสุดท้ายแล้วต้องนำตัวส่งศาลทั้ง3คนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนแรกนะครับซึ่งถูกจับบริเวณรถปลาใสซึ่งเขามีหน้าที่ดูแลเครื่องเสียงเขาถูกนำตัวไปที่ศาลแขวงพระนครใต้ซึ่งอยู่บริเวณเส้นเจริญกรุงนั่นเองนะครับขยับมาก็จะเป็นศาลใกล้ๆเคียงกันก็คือศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับซึ่งมี2คนอยู่2ผู้ต้องหาถูกนำตัวไปฝากขังขอหน้าศาลฝากขังซึ่งทั้ง3เคสนั้นก็ถูก ขออำนาจศาลฝากขังโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็มีการให้ประกันตัวมานะครับโดยศาลแขวงพระนครใต้นั้นได้รับการสาบานตนนะครับไม่ได้มีการวางหลักทรัพย์ส่วน ของกรุงเทพ ศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยมีการวางหลักทรัพย์ประกันตัว 50,000 บาทนะครับเหตุผลทำไมต้องแยกไป2ศาลเนื่องจากว่า คนแรกอาจจะมีแค่เรื่องของพรบชุมนุมแล้วก็พรกฉุกเฉินลักษณะนั้นก็คือเป็นโทษต่ำอัตราโทษยังต่ำนะครับส่วนอีก2คนนั้นมีพ่วงข้อหาเรื่องของการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วยฉะนั้นโทษก็สูงขึ้นจึงไปอยู่ในส่วนของศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับเพียงเท่านั้นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเราก็ให้การช่วยเหลือทุกที่นะครับต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงจาก ผมเองแล้วก็ตัวแทนของวีวอลันเทียนะครับในฐานะตัวแทนของวีวอลันเทีย ขอขอบคุณไปทางทีมงานของพี่ๆน้องๆอาสาสมัครกาดต่างๆกลุ่มที่ดูแลพี่น้องประชาชนผมขออนุญาต ขอบคุณทุกคนนะครับไม่สามารถเอ่ยนามได้ทุกกลุ่มนะครับ ผมขอเอ่ยขอบคุณทุกคนนะครับทุกคนจริงๆ แม้กระทั่งคนที่เคยเข้าใจเราผิดวันนี้ก็เข้าใจเรา แม้แต่กระทั่งบางคนที่มีปัญหากับเราเขาก็เข้าใจเราแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเราเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันเราเป็น พรรคพวกสามัคคีกันในยามยากอย่างนี้เราดูแลกันอย่างนี้แหละครับนะครับ เราไม่มีใครแล้วนะครับเรามีแต่พวกเราแล้วนะครับฉะนั้นศัตรูของเรามีคนเดียวครับ เราต้องขอขอบคุณ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ที่ได้ช่วยดูแลคดี นะครับขอขอบคุณ ผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลคุณสสเบญจานะครับซึ่งได้มาประกันตัวพวกเรานะครับขอขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนเสื้อแดงที่ให้การสนับสนุนเรามาตลอดและช่วยเหลือเรามาตลอดที่สำคัญผมขอขอบคุณชาวเมียนมาทุกคนและเข้าใจหัวอกของเขาทุกคนนะครับเสียงขอบคุณของพวกเขานับร้อยร้อยข้อความที่ส่งตรงมาถึงผมนั้นจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมและเพื่อนอีกหลายๆคนได้ช่วยเหลือกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนะครับ ท่านใดสงสัยหรือยังมีข้อติดท้วงติงใดๆยินดีรับฟังนะครับสามารถติดต่อมาได้โดยตรงนะครับทางเพจ We Volunteer หรือเพจแฟนเพจของปิยรัฐโตโต้ปิยรัฐจงเทพนะครับสามารถติดต่อมาได้โดยตรงนะครับรับฟังทั้งหมดนะครับ และจะนำไปปรับปรุงหากพบว่ามีความผิดพลาดใดๆนะครับที่สำคัญคือล่าสุดนะครับ ชาวเมียนมาหลายคนนะครับติดต่อผมมา ขอให้ We Volunteer ช่วยสนับสนุนพวกเขาอีกครั้งหนึ่งจะได้หรือไม่ซึ่งผมยังไม่ได้คำตอบไปไม่ใช่เล่นตัวหรือหยิ่งนะครับแต่เราไม่แน่ใจว่าเราจะไปช่วยเขาหรือจะไปซ้ำเติมเขาหรือไม่นะครับฉะนั้นรอบหน้าถ้าช่วยได้จะช่วยเต็มที่ครับแต่ถ้าช่วยไม่ได้จะเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ